โยโย่ทุกคน สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมบาวทีนะครับผม คลิปนี้ผมก็เอาตัวละครที่มีชื่อว่า Teeri นะครับผม Teeri เป็น carry ที่มี damage ที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ในช่วง กลางๆกันแล้วก็ late game นะครับ ช่วงต้นเกมก็อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วก็ ฟาร์มไปนะครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม ยังไม่ต้องรีบบวกนะเพราะว่า Teeri ก็ ค่อนข้างที่จะฟาร์มเร็วอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม เพราะว่า มันต้องใช้ของเยอะนะครับในช่วง late game เกมนี้ผมก็กด solo rank มานะครับผม กว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปมา ยากมากครับ กดโซโล่ ตอนนี้ก็อยู่ rank Commander แล้วนะครับผม ขึ้นขึ้นลดลดอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่า อ่อนหรือกากอะไรนะครับผม แต่ว่า ก็ทำดีของเรานะครับผม แต่ว่า ฝั่งเราก็ แจกบ้าง ออกเกมบ้าง บางครั้งก็ เอ เอฟ เค บ้าง แต่บางคนก็เลือกมาให้แล้วนะครับ เลือกมาให้แล้วก็ยังจะไปแย่ง ตำแหน่งอีก หัวจะปวดเลยครับ บางคนก็ตัวเองไปแจก ตัวเองตาย แต่ดัน กดยอมแพ้ ตำแหน่งป่าเป็นตำแหน่งที่โดนด่าเยอะที่สุดนะครับ อะไรอะไรก็โทษแต่ป่า คนเลยไม่ชอบเล่นตำแหน่งป่าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็ เตรียมเอามังกรนะครับผม แต่ว่า เลเตอร์อยู่ จังหวะนี้ว่าไงครับ จะได้มังกรไหม เพื่อนมา ว่าไงครับ โตโร่ ถอยสิครับ รออะไร บางคนบอกว่า เราไม่ได้มังกร ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ชนะนะครับ คน ก็เราจะไปวัดกันที่ late game นะครับ ว่า Teeri มันต้องใช้ของใน late game อยู่แล้ว ตอนนี้เราก็หาตังค์ครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ แล้วก็ฟาร์มไป ฟาร์มจน ฟาร์มจนไม่มีอะไรจะฟาร์มแล้วนะ แต่เราก็ดูเพื่อนด้วยนะครับผม อย่ามีแต่ฟาร์มอย่างเดียวนะครับ ช่วยเดินเกมบ้างนะครับ ช่วยดันเลนบ้าง ก็เคลียร์ creep ไปครับ ตอนนี้บัตเตอร์ไฟได้มังกรไปแล้ว ข้างล่างน่าจะมีประเด็นนะครับผม ตอนนี้ข้างล่างมีอเลน แวนแล้วก็เลเตอร์นะครับ แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม ถ้าเพื่อนไม่แจกเยอะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จังหวะนี้ว่าไงครับอเลเตอร์อยู่คนเดียวไม่ใช่อยู่กับแวน จัดไปหนึ่งดอกครับ มาสิแวน จะวัดหรือเปล่า ตอนนี้มีนามาเสริมแล้ว เราก็กลับมาฟาร์มต่อ นี่เราก็มาหาตังค์นะครับ เพื่อจะไปบวกกันต่อนะครับ จังหวะนี้ว่าไงจะได้หมดไหม มาดิ มาดิครับแวน แวน แวนรอดไหม โอ้โห รอดว่ะ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราได้ป้อมล่างนะครับ ไวโอจะตามไปไหม ตอนนี้อเลนดันเลนอยู่ข้างบนนะครับ เราก็ตีมังกรได้นะ แต่ว่าป้อมข้างบนน่าจะแตก เอาละครับ เราก็ได้มังกรมาแล้ว จังหวะนี้ว่าไง อเลนจะวัดไหม มาดิอเลน อเลน มาดิ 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 มีนาเหรอ มีนาเหรอ มาดิครับ มาดิครับ เพื่อนมาเยอะครับ เพื่อนมาเยอะ มาดิครับ หมดครับ หมด หมดไหม หมดครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเลทเกมแล้วนะครับผม แล้วก็เก็บคลิปเก็บอะไรไปเรื่อยนะครับผม ตอนนี้ด้านล่างมีประเด็นนะครับผม ตอนนี้เรากำลังไปนะครับ เราพยายามไปซ้อนเพื่อนด้วยนะครับ มาแล้วเพื่อน จะวัดไหม ไม่ครับ ถอยครับ ถอย เรามาเคลียร์คลิปด้านล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปไฟกับเพื่อนนะครับผม ตอนนี้โตโร่รออยู่แล้วนะครับ ว่าอย่างไงครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ว่าไงโตโร่กำลังหาทาง มาครับ มาดิครับ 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 ตอนนี้เราแรงมากนะครับ บวกกับดูดเลือดนะครับผม ตอนนี้ก็จะจบได้หรือเปล่า เหลืออเลนนะครับ อเลนว่าไงครับ ว่าไงครับ มาดิครับ มาดิครับ เพื่อนมาเยอะนะครับ เสร็จโตโร่นะครับ เราจะจบได้หรือเปล่า จะจบได้ไหม จะจบได้ไหม ตอนนี้บัตเตอร์ฟลายเกิดอยู่ครับ มาเลยครับ บัตเตอร์ฟลาย บัตเตอร์ฟลาย บัตเตอร์ฟลายเหรอ เรียบร้อยไปนะครับผม บัตเตอร์ฟลาย เอาละครับผม เราก็จบแล้วนะครับ เราจะได้ เอ็ม วี พี ได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็อยู่แรงคอมมานเดอร์สามนะครับ โอ้โห ได้ เอ็ม วี พี เฉย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Uh.
Yeah. Uh. Yeah. Uh.